7นะ17ก็มา7ตรงนี้ นะครับอ่ะเรามาดูวิธีการคำนวณนะครับของแล้วก็จะเป็นในที่7นี่นะฮะถ้าจับชนกันมันก็นั่นแหละนะครับมันก็มาชนกันนะครับแต่ก็นั่นแหละนะลง สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในนะครับ2ตัวล่างนะครับแต้มรวมเนาะนะครับในที่นำจับ2ตัวล่างแหละมาบวกกันนะครับซึ่งในล่าสุดนี่ก็ออก8 9เนาะก็จับ8บวกกับ9เนี่ยก็ได้7นะครับลองมาทำสูตรแบบนี้ดูนะครับเผื่อมันจะได้เลขเด่นนะครับเผื่อมันจะตัดเลขจากที่มันเยอะนะฮะอาจจะตัดให้มันน้อยๆคู่นะครับเผื่อจะไป นี่แหละนะครับนำไปดูเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรเก่าๆนะครับเนาะแผ่นนี้นะครับ อ่ะมาดูแล้วกันนะครับซึ่งก็มีจะจับมาชนกัน2สูตรนะครับเนาะสูตรนี้ก็เข้ามานะครับ6งวดติดนะฮะส่วนสูตรนี้ก็5งวดติดนะครับเนาะก็นั่นแหละนะครับเนาะมาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะครับสูตรแรกนะครับ6งวดติดนะฮะก็คือนำ2ตัวล่างนะครับนำมาจับบวกกันนะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่16ตุลาคมนะครับล่างออก4 4ก็จับ4บวก4นะครับก็ได้8นะครับเนาะถัดมานะครับวันที่11เนี่ย6บวกกับ3ได้9อันนี้ได้5 0 3ล่าสุดก็เป็น7นะครับ ก็คือจะคำนวณนะครับนี่แหละได้3ตัวแบบนี้นะครับเนาะงวดแรกเลยนะครับเนาะนะครับก็จับแต้มบวกกันนะครับก็ได้8นะครับก็มาตรงนี้นะครับงวดแรกงวดที่2นะครับจับบวกกันได้9ก็ให้9 0 1นะฮะแล้วก็3 4 5นะครับในงวดวันที่16นะครับพฤศจิก็มาในที่ใน5นะครับแล้วก็9 1นะครับเนาะจับบวกกันเป็น10แล้วก็มา0นะ0นะครับ แล้วก็งวดวันที่16นะธันวาก็ได้3นะครับ แล้วก็วันที่30นะฮะก็จะ8บวกกับ9เนี่ยก็จะเป็น7นะ17ก็มา7ตรงนี้ นะครับอ่ะเรามาดูวิธีการคำนวณนะครับของในสูตรนี้กันเลยนะฮะก็คำนวณไม่ยากนะครับสูตรนี้ก็คำนวณง่ายๆเลยนะฮะนำในนะครับนำใน3ตัวบนมานะครับ ก็จะหาในวันที่นะครับมันเริ่มเข้ามาตั้งแต่วันที่16ก็จะเอาวันที่1ตุลานะครับ1ตุลานะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่2 2 0 2เนี่ยนำแค่2ตัวบนมานะครับมาทำอะไรนะครับก็คือคูณนะครับ เนี่ยคูณด้วยเลขคงที่9ในหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับแค่นี้เลยนะฮะ0คูณอะไรได้0นะครับ2 9เป็น18ก็จับบวกกันก็จะได้8นะครับ ถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับก็จะเพิ่ม เพิ่มลดเพิ่ม ก็เพิ่มไปเป็น9นะครับลดมาก็จะเป็น7เนี่ยก็จะได้นะครับ3ตัวนี้นะครับ7 8 9นะครับเนาะนั่นแหละนะครับก็มาในที่เนี่ย7 8 9ตามนี้เลยนะครับอ่ะมาดูในงวดถัดมานะครับเนาะ ก็เอาผลงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่4 4 4 4 6นะฮะล่าง4 4เนาะมาในที่ได้8นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับในหลักนะครับ10บนนะครับ10บนคูณ9หน่วยบนก็จะคูณ9 49นะครับเป็น36นะครับ69นะครับก็จะได้นะครับในที่ใน54นะครับ69เป็น54จับบวกกันนะครับได้0เพิ่มแต้มลดแต้มเพิ่มไปนะครับจาก0เป็น1ลดมาก็จะเป็น9นะครับเนาะนั่นแหละนะครับสำหรับในผลในงวดถัดมาเลยนะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ในนะครับ9 5 1นะครับล่างก็จะเป็นนะครับในที่ใน63นั่นแหละนะครับเนาะก็63มันเป็น69นี่นะครับ6บวกกับ3ก็จะเป็น9นะครับก็มาในที่ใน9ถัดมานะครับเหมือนเดิมเลยนะครับคูณ9เท่านี้นะครับ59เป็น45 19ได้9นะครับ จับบวกกันก็จะได้4เพิ่มไปก็ได้5ลดมาก็จะเป็น3นะครับ ผลที่ออกในงวดถัดมาเลยนะครับก็จะเป็นในที่ใน9 9 9 0นะครับล่างก็จะเป็นในที่ใน14เนี่ย1บวกกับ4ก็ได้5นี่แหละนะครับก็ขอให้เดินดีเข้าเรื่อยๆแล้วกันถัดมานะครับ9 9เนี่ย99เป็น81นะครับ0คูณรายได้0นะครับจับบวกกันก็จะเป็น1เพิ่มแต้มนะครับเป็น2ลดแต้มมาเป็น0นะครับ ผลที่ออกในงวดถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ใน0 0 9 7นะครับล่างก็จะเป็นในที่91นะครับ9บวกกับ1ก็จะเป็น0เนาะก็มา0ถัดมานะครับเนาะ90บน9หน่วยบนนะครับ99เป็น81 79นะครับเป็น79นะครับ7คูณ9เป็น63นะครับเนาะจับบวกกันก็จะได้4นะครับ เพิ่มแต้มไปเป็น5ลดแต้มมาก็จะได้3 3 4 5นะครับสำหรับในผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ใน7 7 5 7นะครับล่าง8 5นะครับ นั่นแหละนะครับ8บวกกับ5นี่ก็จะเป็น3ก็3ถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับนำ9 9 10บนหน่วยบนนะฮะ59เป็น45 79เป็น63จับบวกกันนะครับ5บวกกับ3นี่ก็จะได้ในที่ใน8นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น9ลดแต้มมาเป็น7นะครับส่วนผลในงวดถัดมานะครับเลขที่ออกก็จะเป็นในที่ใน5 44นะครับล่างก็จะเป็นในที่ใน89 8บวก9เป็น7ก็มี7ล่าสุดนะครับเนาะเหมือนเดิมเลยนะครับคูณ99นะครับ49นะครับ49เป็น36 49เป็น36 6บวก6เป็น12นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น3ลดแต้มมาก็จะเป็น1ก็แสดงว่าในงวดล่าสุดนะครับ2ตัวล่างนะครับแต้มจับบวกรวมกันนี่ต้องได้1 2หรือ3นะครับเนาะ1 2 3นะครับ รอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีไหมนะครับเนาะหรือมาเปรียบเทียบกันกับในอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะสูตรนี้นะครับนั่นแหละนะครับเนาะก็เข้ามาวันที่1นะครับพฤศจิกนะครับลงงวดแรกเลยนะครับก็ให้ไป890นี่ก็ล่างเนาะก็มา9นะครับในตัวนี้ ถัดมาก็เป็น5นะครับ แล้วก็0แล้วก็3แล้วก็จะเป็นในที่7นี่นะฮะถ้าจับชนกันมันก็นั่นแหละนะครับมันก็มาชนกันนะครับแต่ก็นั่นแหละนะลงงวดนี้ลงงวดแรกนะครับลองดูว่ามันจะชนกันอีกไหมนะครับในตัวเลขนะฮะ มาดูวิธีการคำนวณของในสูตรนี้กันเลยนะครับนะก็สูตรนี้ก็คือเราจะนำนะครับในหลักแสนเนี่ยนะครับจะคูณ2ตัวนะครับคูณด้วยเลขคงที่5แล้วก็9นะครับหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่8แล้วก็หลักหน่วยนี้จะคูณด้วยเลขคงที่5แค่นี้เลยนะครับ95เป็น45นะครับ95เป็น45เนาะ99เป็น81นะครับ38นะครับ3คูณ8ก็จะได้นะครับในที่ใน24 4 5 20นะครับจับบวกกันนะครับ5บวกกับ1นี่ก็จะเป็น6นะฮะ6บวกกันกับ4นี่ก็จะได้0นะครับ ก็สูตรนี้ก็คือนะครับเราจะนะครับลดแต้มนะ ลดแต้มจาก0นะครับก็จะได้9แล้วก็8 0 9 8นะครับ นั่นแหละนะครับ6บวกกับ3ได้9เนี่ยมา9ถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับคูณกันเหมือนเดิมนะครับก็ใน หลักแสนคูณ5แล้วก็9หลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่8นะครับ หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่5นะฮะ7 5 35นะครับ7 9เป็น63นะครับ4คูณ8เป็น32นะครับแล้วก็3 5เป็น15จับบวกกันนะครับ5บวก5เป็น10 3บวกกันกับ2นี่ก็จะได้5นะครับ สูตรบอกลดแต้มก็จะเป็น5 4 3นะครับถัดมานั่นแหละนะครับ1บวกกับ4ได้5ก็มา5เหมือนเดิมเลยนะครับ5 9 8 5นะครับเลขคงที่55เป็น25นะครับ59เป็น45นะครับ85เป็น40 45เป็น20นะฮะจับบวกกันนะครับก็จะได้0นะลดแต้มไปเป็น0 9 8นั่นแหละถัดมา9บวกกันกับ1นี่ก็จะได้0นะก็มา0 5 9 8นะครับแล้วก็5ในหน่วยล่างนะครับ2 5เป็น10นะครับ2 9เป็น18นะฮะ5 8เป็น40นะครับ1 5ได้5นะครับก็จับบวกกัน8บวกกับ5เป็น13ก็ลดแต้มนะครับ3 2 1นะครับถัดมาออก8 5ล่างนะครับ8บวกกับ5เป็น3นี่ก็มี3ถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับหลักแสนคูณ5กับ9หลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่8นะครับหลักหน่วยล่างจะคูณด้วยเลขคงที่5 3 5เป็น15นะครับ9 3เป็น27นะครับ8 5เป็น45 5 25จะบวกกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน5ตัด5ไปเหลือ7บวกกันกับ0ได้7ลดแต้มเป็น7 6 5นะครับก็ผลออก8 9 8บวกกันกับ9ก็จะได้7ก็มา7ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับสำหรับในงวดวันที่17นะฮะเนาะ6 5เป็น30นะครับ6คูณ9 6 9เป็น54นะครับ8 2เป็น16นะครับเนาะ2 8เป็น10 6 9 5 4 15 4บวกกันกับ8เป็น12 2นะครับ6 6 9 6 5เป็น30 6 9 6 9เป็น54 8 2ต้องเป็น16มาใส่18นะครับ2 8เป็น16นะฮะก็ถูกละ6 4บวกกับ6เป็น0นะครับเนาะ0แล้วก็จะเป็นในที่ใน0บวก2ได้2 2บวกกับ5นะครับก็จะเป็นในที่ใน7นะครับเนาะ2บวกกับ5เดี๋ยวอ๋อนะครับเนาะนะครับอะไรเนี่ยเอาใหม่นะเอาใหม่6 5 30นะครับ6 9 54 8 2เป็น16ถูกแล้ว2มาจากไหนเนี่ยเนาะก็4บวกกันกับ6ก็เป็น0นะครับเหลือ5นี่5 5 4 3มันเป็นสีขาวที่สุดนี่นะครับเนาะ5 4 3นะครับในงวดล่าสุดนะครับเนาะก็5 4 3ก็เป็น3 4 5นะครับรู้สึกว่าจะชนกันนะครับทั้ง2สูตรนี้ชนกันในแต้มก็คือแต้มล่างนี่รวมกันนะครับก็ให้มันได้3นะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยชนกันอย่างที่ได้3แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะครับบางทีก็อาจจะไม่มาก็ได้นะครับหรืออาจจะมานะครับถ้าแต้มรวมจับบวกกันได้3มีตัวไหนบ้างนะครับก็มีตัวไหนบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็จะเป็นในที่2 1 2ถ้า2ก็2 2 1 3 3 0 9 8 5 8 6 7 7 7 6 8 8 5 9 9 4เนี่ยนะครับ เนี่ยจับบวกกันได้3นะครับ นี่แหละ 1 2 2 1นะครับมานะครับหรือจะเป็นในที่0330นะครับ นี่นะครับ ก็มีไม่กี่คู่นะครับเนาะ6 7 7 6มันก็เป็นตัวกลับนะ5885 9449หรือเปล่า0330หรือเปล่าถ้าไปดูกันกับในสูตรนะครับที่ ถ้าว่ามันจะมี3นะครับ3ไหนบ้างที่จะพอมีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็จะเป็นในที่ใน49อ่ะตัดสูตรนี้นะครับเนาะ หรือว่าจะเป็นสูตร499สูตร499งวดที่แล้วก็ ตัดเข้าเนาะตัดเข้า5ตัดเข้า98นะครับ มีไหม3นะครับ ไม่มี มีแต่19ปีนะครับ4994แล้วก็5885นะครับเนาะ จับบวกกันได้3นะครับ49 4บวกกับ9ก็เป็น3นะฮะ210นี้ก็เป็นเลขดับแล้วเนาะจุดรวยไปดี อ่ะนี่แหละนะครับแล้วก็ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับก็ขอให้แต้มล่างนะครับจับรวมกันขอให้ได้3แล้วกันนะครับเนาะก็ยังไงใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ